สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับ วันเสาร์นี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้มีกลุ่มมวยหูแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับ ที่ไลน์แอดอันไว้99นะครับ เป็นกลุ่มมวยหูที่เสียงดังฟังชัดสุดยอดมวยหูของเมืองไทย เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนส่งราคาจากขอบเวทีหน้าตู้ ชี้ตัวเล่นข้อมูลจริงชนได้ทุกตู้ สู้ได้ทุกหูนะครับ ซึ่งเรามีการสืบบอกหน้าเสือเน้นสภาพหลังจากการชั่งน้ำหนักนะครับจับกระแสขาใหญ่เข้าออกตัวไหน เครื่องต่อไม่พ่วง สืบสภาพการฟิตซ้อมจากทีมงาน สังเกตสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการชกมวย รวมไปถึงนะครับ คนที่จะมาสังเกตให้คนที่มาพากย์ให้ เป็นวิเซียนมวยที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีครับมาเป็นคนพากย์ให้ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปพากย์ทุกวันทุกคู่ทุกศึก ทุกรายการสำคัญสำคัญเราพากย์หมดนะครับ ยังไงเนี่ยสนใจก็ลอง add ไลน์เข้าไปดูนะครับที่ Line @อันไว้99นะครับ ซึ่ง เข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้แล้วเนี่ยนะครับก็เข้าไปก็จะเห็นนะครับการแข่งขันวิจารณ์มวยที่แรกและก็ที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้ ที่รวบรวมเซียนมวยชั้นนำของประเทศ ไว้สูงถึง 15 คนด้วยกันมาวิจารณ์ให้ทัศนะกันทุกวันทั้งเดือน ครบทุกคู่นะครับ ทั้งมวยรายการ 3 ยก 5 ยก รายการถ่ายทอดสดวันธรรมดา รายการถ่ายทอดสดวันเสาร์อาทิตย์หรือว่ามวยตู้ที่เราเรียกกันติดปากกันเองนะครับ มีครบหมดเลย ยังไงลองเข้าไปเลือกกันแล้วกันนะครับ เข้าไปดูเข้าไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามี guideline ให้แล้วนะครับ ก่อนทำการแข่งขันนั่นเองนะครับ ลอง add ไลน์เข้าไปดูครับที่ไลน์แอดอะไร99นะครับ มา ศึกจ้าวมวยไทยครับ นัดวันที่ 1 กุมภานะครับ ก็เผลอแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นเดือนที่ 2 ของปีละนะครับ คู่แรกครับลูฟี่ตองพัทลุงครับเจอกับพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซด์118 ปอนด์เท่ากัน ลูฟี่นะครับตองพัทลุงหัวแจ็คกี้ยิมนะครับชนะชัยชนะสิทธิ์หัวบึ้งนะครับเดอะเบสมวยไทยนะครับสองคนการช่าง คนนครพนมนะครับซ้อมอยู่แจ็คกี้ยิมสกลนครนะครับ24 ปีนะครับก็ประเภทมวยเข่าในล็อกลันมาตีดีเหนียวแน่นบูดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรง มีชนะน็อกเหนือเพชรนะครับ แพ้น็อกเพชรอันดา แพ้น็อกเพชรเรนูนะครับ แพ้พลังทรัพย์แล้วก็ชนะน็อกมูซังคิมมาได้ ก็คือไอ้ไฟที่ไม่ได้มีความคาดหมายว่าจะชนะ นะครับ มันชอบแพ้นะถ้าไม่ได้คาดหมายว่ามันจะชนะเนี่ยมันชนะ นะแต่ถ้าคาดหมายว่ามันจะชนะมันแพ้นะครับนี่คือลูฟี่ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ ส่วนนั้นเจ้าพลังทรัพย์นะครับลานาวอเตอร์ไซด์หรือว่าดอนกล่ำเล็กนะครับชอชนะชัย คนพัทลุงนะครับซ้อมอยู่ลานาวอเตอร์ไซด์นะครับ ก็ที่พัทลุง 17 ปีปล่อยๆ 57 นะครับชกมา 30 กว่าไฟต์เองนะครับมวยครบเครื่องนะครับ แพ้เพชรเมืองไทยนะครับ แพ้แตกไอ้เจ้าเนรมิตชนะลูฟี่นี่เคยชนะกันมาแล้วนะครับ มีชนะเจ้าวายุแล้วก็แพ้คะแนน CVO นะครับคู่นี้ผมไปที่ทางด้านเจ้าพลังทรัพย์เลยนะครับลูฟี่มันเอาแน่นอนไม่ได้จริงนะครับมวยตัวนี้คือเข้าพลังทรัพย์แล้วออกตัวบังทุนแล้วกันนะครับเพราะว่าลูฟี่เอาแน่นอนไม่ได้ครับบทมันจะต่อยดีมันก็ดีขึ้นมานะครับแต่ยังไงไปพลังทรัพย์ก่อนนะครับเคยชนะมาคู่ที่2ครับคู่รองครับเจ้าวายุชอเกตวีนาเจอกับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย114 ปอนด์เท่ากันไอ้เจ้าวายุเนี่ยนะครับก็ คนพัทลุงซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬากรุงเทพไทยญี่ปุ่นดินแดง 20 ปีปล่อยๆ56ชกมา60กว่าไฟต์เขาเป็นมวยขวาครับเปิดเกมเตะต่อยปั้มรัดสตรีดีบูดุดันช่วงหลังเนี่ยแพ้น็อกเหนือเพชรนะครับมีแพ้รถถังน้อยนะครับแพ้พลังทรัพย์ชนะน็อกสมิงเหล็กและก็ชนะคะแนนเพชรธันวาส่วนเพชรธันวานะครับที่เพิ่งจะแพ้ชนะกันมาเนี่ยนะครับอีเกิลมวยไทยหรือไฟเตอร์มวยไทยนะครับเด่นสิริกออดิศักดิ์คนเดียวกันคนพังงาซ้อมอยู่อีเกิลมวยไทยภูเก็ต22 ปีปล่อยๆ55เบากว่าโลหนึ่งชกมา60กว่าไฟแล้วนะครับไปเป็นมวยขวาเข่าในน็อกรัดมาตีดีเหนียวแน่นนะครับบูดุดันนะครับช่วงหลังก็ชนะแมมมอสชนะน็อกนำไทยน้อยชนะศรัทธานะครับชนะวอลซอฟนะครับแล้วก็แพ้คะแนนในเจ้าวายุมาล่าสุดนะครับซึ่ง ผมมองว่าคู่นี้นะครับมันเพิ่งแพ้เพิ่งชนะกันมานะครับเพิ่งแพ้เพิ่งชนะกันมาก็จริงอ่ะนะครับแต่ดูช่วงหลังเนี่ยทางด้านไอ้เจ้าเพชรธันวาเนี่ยโหดเหลือเกินนะครับเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ไฟนี้ไฟเดียวแหละนะครับผมว่าแก้มือได้ <coughs> ผมคิดว่าแก้มือได้จัดไปที่หน้าเจ้าเพชรธันวาแล้วกันนะครับคู่เอกของรายการครับเป็นคู่ของไอ้เจ้าประตักทรัพย์ ซินบีมวยไทยนะครับเจอกับคอปเตอร์นะครับสสมหมายคู่นี้126ปอนด์เท่ากันประตักทรัพย์ซินบีมวยไทยเนี่ยหรือว่าบัลลังก์ทรัพย์สสละชีพนะครับ คนอุดรนะครับซ้อมอยู่ซินบีมวยไทยภูเก็ต21ปีปล่อยๆ62ชกมา60กว่าไฟนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับสมองมวยดีตีหน้าดีรวดเร็วนะครับบอกหมัดศอกคมหลากหลายแพ้น็อกไอ้เจ้าฉลามเสือนะครับมี ชนะน็อก <coughs> นะครับพันมงคลนะครับแล้วก็ชนะไอ้เจ้าสิทธิชัยก็ช่วงหลังก็ได้กลับมาเคลื่อนไหวและหายไปตั้งแต่ปี63และกลับมาเคลื่อนไหว2ไฟก็ถือว่าชนะได้2ไฟเลยชนะน็อก2ไฟเลยส่วนไอ้เจ้าคอปเตอร์สะสมหมายนะครับหรือว่า TBM ยิมคนกระบี่ซ้อมอยู่สะสมหมาย22ปีปล่อยๆ61ชกก็เป็น100ไฟแล้วนะครับประเภทมวยเข่าก็ฝีมือครบเครื่องบูดุดันหมัดศอกแรงนะครับมีแพ้สุรชัยแพ้น็อกทาคุมะชนะคีรีหลวงนะครับแพ้น็อกแสนซนแล้วก็แพ้น็อกไอ้เจ้าแมมมอสมานะครับก็ดูแล้วก็ ถือว่าไป3ยกก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับไปสัญจรต่างจังหวัดก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกนะครับคราวนี้กลับมาอยู่ในทีมของตัวเองแล้ว นะครับต่อยอยู่ในสายในศึกลูกพี่ตัวเองจัดอะนะครับยังไงมันก็ต้องดีกว่าสินะครับดีกว่าไอ้เจ้าประตักทรัพย์ที่มันเพิ่งจะกลับมาได้แค่2ไฟสินะครับจัดไปที่ทางด้านไอ้เจ้าคอปเตอร์แล้วกันนะครับดีกว่านะครับจัดไปที่คอปเตอร์แล้วกันส่วนคู่4ครับหลังคู่เอกช่อง3ประตักทองคำซินบีมวยไทยนะครับเจอกับทางด้านเจ้าแซมสันสิงห์บัลลังก์ทอง105ปอนด์เท่ากันประตักทองคำเนี่ยหรือว่ายอดเพชรตรังนะครับลาวายบ็อกซิ่งนะครับก้าวไกลเอนนี่มวยไทยคนเดียวกันนะครับคนจังหวัดตรังซ้อมอยู่ซินบีมวยไทยภูเก็ต17ปีปล่อยๆ54นะครับชกมา30กว่าไฟต์ช่วงหลังเนี่ยก็มีแพ้ฉลามทองนะครับ แพ้โฮมุระนะครับชนะเพชรดาราชนะไอ้เจ้าโกโก้ ส่วนนั้นไอ้เจ้าแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองหรือสิจากกุ้งตัวเดียวกันคนบุรีรัมย์นะครับซ้อมอยู่ AKA 5พยัคฆ์มวยไทยชลบุรี18ปีนะครับปล่อยๆ51ชกมา80กว่าไฟต์แล้วนะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับวงในไล่แขนดีแพ้น็อกไอ้เจ้าเลียงผามานะครับชนะพรสวรรค์แล้วก็แพ้น็อกเลียงผาอีกไฟต์หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าต่อยสม่ำเสมอและเก๋าก็เยอะแหละนะครับแต่ไงไปที่ประตักทองคำก่อนเชื่อว่าต้นๆไปก่อนนะครับเข้าตัวถูกออกตัวบังทุนได้สำหรับคู่นี้นะครับก็นี่คือ4คู่ที่เอามาฝากกันนะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับยังไงก็ลอง add ไลน์เข้าไปดูตอนนี้มีกลุ่มมวยขู่แล้วเนาะนะครับลอง add ไลน์เข้าไปดูที่ไลน์ @android99 นั่นเองนะครับ